สวัสดีครับ ตอนนี้ทีมงานถึงบ้านแล้วนะครับ เพราะมีกล้วยอยู่หลังรถนะ ได้กล้วยมา
หนูจับรถมาหน่อย จับรถอยู่ใน
โอ้
ไม่หยิบลงมา
ไม่ได้เจอนานนะครับ ต้นฮัก ขอกวนหน่อยนะครับ ไม่ได้เจอนาน เป็นไงครับ สบายดีไหมครับ
สบายครับ
ผมรู้สึกว่าผมยาวแล้วนะ
ไม่ยาวยังไม่ยาวเท่าไหร่
ฮะ
ยังไม่ยาวเท่าไหร่ครับ
ไม่ยาวอะไรยาวอ่ะ
บ้านกันแล้วจ้า
โอ้หัวขาวไปเหรอ
มาแล้วลุงลุงยังไม่ลงจากรถนะคะ
หัวขาว เดี๋ยวพี่
สวัสดีครับ
ไม่เหมือน
สวัสดีค่ะ หายไปนานนะเที่ยวนึง
อาทิตย์เดียว
นี่ไง
อ๋อ
ตัดผมมาเหมือนเลย
หายไปหนึ่งอาทิตย์
เป็นไงพี่
ตัดผม
หายแล้วเนาะ
เอ็มเลยนะหนัง
ดีขึ้นแล้วเพียงแต่ว่ามันคือแล้วผิวที่มัน เกิดอุบัติเหตุมันยังไม่แข็งแรง
อ่าโอ้ดีขึ้นเดี๋ยวก็แห้งเดี๋ยวก็แห้ง
อืมมันพอดีเมื่อเมื่อเช้ามันหนาวมันก็เลยปริ
อืม
แต่ตอนแรกมันไม่ปริมันหยุดปริ
หายไวๆนะครับพี่
ครับผม
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับ
สำหรับพี่เสือพาไปนะครับ
ขอบคุณครับ
หายไปร่วมเดือนเนาะ
กลับไปอยู่บ้าน
เดือนกว่าไหม
ไปรักษา
พี่เสือก็
ปริเมื่อเช้า
ขาขาหายแล้วอ่าขาหายแล้ว
สงสัยเมื่อคืนมันหนาวมันก็เลยปริไปนิดนึง
เสือไม่ได้ไปเหรอ
นี่มันปริเมื่อเช้าเนี่ย
บอกโอ้ปวดขานะเสือปวดขานะ มี เอฟ ซี ถามหาเสือด้วย
ขอบคุณครับ
นี่นะครับลุงถึงบ้านแล้ว
โอ้โหย่าย่าหิ้วอะไรย่าย่าหิ้วอะไรอ่ะ
ต้องดูรถพิธีนะครับ สวยมากนะครับเนี่ย แอลพาด เอ้าคือใส่ขาสั่น
เอาเอาเอาว่าใส่
สบายสบายเนาะ
โอ้โหดู
สวัสดีค่ะลุง
อ่ะโอ้โอ้ต้นฮักโอ้ต้นฮักไม่ปิดประตูเลยต้นฮัก
ดาไม่ได้ไปบอก
ต่อไปค่ะ
อ๋อ
ถัดกันค่ะ
ปดาไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปค่ะตากข้าวเกี่ยวข้าวเมื่อวานนี้อยู่บ้าน
อ๋อเกี่ยวข้าว มันเปียกเนาะ ใช้รถเกี่ยวป่ะ
ใช้รถเกี่ยวก็เลยตาก
ใช่มันต้องได้ตาก
ไม่ทันมาไม่ทันก็เลยมา
ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวลุงให้ลุงพักผ่อนนะครับ
พักผ่อนนะคะ
เหนื่อยพอเดินมาแต่วันอยู่เนาะ วันนี้เป็นยังไงข้าวเนาะช่วงนี้เกี่ยวข้าวค่ะก็เลยต้องตากข้าว
พักผ่อนทันแทน
มีแดด
ไป ในฐานะที่ไป
นี่นี่
ไป
นี่นี่คือกล้วยอะไรจ่าเอ็ม
ช่วงนี้ช่วงเกี่ยวข้าว
น้ำว้าน้ำว้าน้ำว้า
ไม่
คนทำสลีให้อยู่นู่นนะคะ
อันนี้คือเอาให้ไม่ทานใช่ไหม
คนทำเสน่ห์ให้พี่เลยเหรอ
คนทำสลีให้อยู่นู่นแต่ช่วยอะไรไม่ได้เลยค่ะ
เอาไม่ทานใช่ไหมเนี่ย
ถ้าวางอย่างนี้ก็เอาให้ทานเหรอพี่จะไปทำกล้วยบวชชีเหรอ
เนี่ย โอ้โหมา
เขาเขาเขาไม่ได้เปิด
เอ็มอาจจะให้พี่อ้วนหน่อย
ขออนุญาตใช้ใช่ไหมสลีก็ไม่
ไม่เห็นชอบทำขนมไง
เขาขึ้นให้เฉยๆแต่เขาไม่รู้ว่ามันต้องขออนุญาต
อ๋ออยากกินไหมล่ะ จะกินไหมเราทำให้กิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก่อนเพราะเครื่องนั้นมันไม่เคยใช้
อืม
ทีนี้มันก็ไม่มีสลีพาไปไหนไม่มีสลีก็ไม่พูดสลีก็ไม่พาไปไม่มี
ไม่มีสิริแต่ก็มี
มีคนรู้จัก
แม่ถินกกอกพาไปอยู่
พาไปถึงเลยนะคะ
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดเนาะ เดี๋ยวเราย้ายรถเข้าร่มสักหน่อยนะครับ ยืมจอดรถจักบาทเนี่ยนะ ครับจอดต้นไม้นั่นแหละ เดี๋ยวเราย้ายรถเข้าร่มนะครับเดี๋ยวไปจอดมาบ้านแอชิดนะครับ โอ้บ้านพี่พอลลี่นะครับสวยมากนะครับ เสร็จแล้วเนาะ อ้าวไม่ลง ทำไรหมูโจทำไรเนี่ย
เขี่ยเฟสนะพี่
ฮะ
เขี่ยเฟส ว่าจะหาซื้อฟิล์มมาติด
เอาอีกแล้ว พี่ก็ต้องน่าจะได้ถอยฟิล์มใหม่นะโน้ต
โน้ตเหมือนกันนะพี่
เริ่ม
ไปติดในเมืองมั้ยเหรอพี่พรุ่งนี้
ลอกแล้ว
ทันไหมครับ
ดูก่อนถ้างานเสร็จเร็ว ถ้าไม่เสร็จก็ค่อยหาวันไปวัน ปกตินั่นแหละ
โอ้ได้ครับ
โอ้ดูท้องฟ้านะครับสวยมากครับ เจ็ดร้อยยี่สิบมั้ยเนี่ย ปรับรถปรับรถ
<laughs>
เอาเอารถจอดหน่อยโอ้เทปูนไอ้ที่ลงหินแล้วเนี่ยกาแฟกรอบ
แสดงว่าเป็นหลุมมาเลยพี่น้ำท่วม
ใช่
ครับ
เละมันเละ นี่ครับที่นอนโมโจนะครับ
นี่ นอนไหนนอนกันนะครับ ไม่เกี่ยงเนาะ โอ้ ต้องเว้นให้เฮดวันจอด
นี่รันต้องทำโรงแล้วเนี่ย
<laughs>
ต้องทำโรงแล้วเนาะ
ครับ
รถหรูเราโดนกิ่งยางนะครับสำหรับ Mayday Story นะครับ
ยินดีด้วยเนาะ
อาโจอะไรฮะ อ่าสัมภาษณ์อะไรเนี่ย
ยิน ยินดีกับพี่เมย์ด้วยครับ
เป็นไงวันนี้อันนี้เป็นไงบ้างได้ไปทำบุญ
ครับ สบายใจเนาะรู้สึกสุขใจครับ
ก็ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะเรามา
ครับ
ก็นอนกันที่วัดก็เป็นประสบการณ์ครับ
ครับ
ปกติพี่ก็นอนวัดอยู่แล้วเวลาออกชุด
โอ้เมื่อก่อนนะครับ
จะไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
แต่เมื่อคืนอากาศดีนะครับอากาศดีดีมาก
ทีแรกอะพี่ กังวลว่ายุงจะเยอะ
โอ้ครับ
เรื่องเดียว เอาไปมาก็ไม่เท่าไหร่แต่มีอยู่นะอยู่หูวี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 
ผมคุมโปง
พี่เหลือไอ้หน้าไว้ไง
<laughs> ครับ
คุมโปงก็หายใจไม่ออก ถ้าไม่หนาวจริงคุมไม่ได้
ครับ
พี่ ก็เป็นบรรยากาศ
ช่วงบ่ายๆสองโมงครึ่งนะครับ
เมื่อกี้เราก็ไปทานข้าวนะครับที่โคขุนพลยังคำของนกส
ครับ
นกสสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับ
นี่ก็
เป็นหน่วยขึ้นตรงเอ้ยเป็นหน่วยเอ้ยหน่วยขึ้นตรงแหละของสำนักงานพัฒนาภาคสอง
ครับ
เหมือนกับหน่วยของพวกเรานะครับ
เรียกว่าอยู่ในเครือเดียวกันนะครับ
ในเครือเดียวกันเพราะว่าจะมีของภาคสองจะมีสองหนึ่งถึงสองหก
ครับ
นสเก้าศูนย์เก้าแล้วก็นสสอง
อืม
แปดหน่วย หกแปดเก้าเก้ากับภาค
แปด ครับ
เก้า เก้าหน่วยนะครับ ก็ขอบคุณทีมงานมั่งมีนะครับ ที่เป็นเจ้าภาพวันนี้
นี่ ครับผม
ขอบคุณพี่อ้อมทีมงานมั่งมี
ก็บ่ายนี้ยังไม่ทราบภารกิจนะครับ ว่าว่าจะมีอะไร ถ้ามี
ลุงน่าจะพักอ่ะ
ครับ
ดูพี่ดูตาลุงละง่วงนอน เพราะว่าเราตื่นเช้าอืม
ครับเพราะว่าเมื่อ ตื่นเช้านะครับ เมื่อคืนก็ลุงพลก็นอนเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืน ตื่นตีสี่นะครับ
สี่ หมูโจตื่นสุดท้ายเลยหมูโจ
ตื่นตีสี่ยี่สิบกว่าๆนะครับ
ครึ่งไหมหรือยี่สิบ
ครับ ครึ่ง
ประมาณครึ่งเนาะเพราะตื่นมา
ครับเกือบเกือบเกือบครึ่งละตื่นมาก็งงนะครับ
แม่ออกไปหมดแล้วเพราะว่าตรงนั้น
งงอ่ะ
เรียบเกลี้ยงเลย
เก็บผ้าเก็บ
เออเขาเก็บหมดแล้ว
เครื่องนอนกันหมดแล้วนะ สรุปโจตื่นคนสุดท้ายนะครับ
ไฟกำลังกินกำลังนอนนะครับวัยรุ่นวัยรุ่น
ก็ นึกว่าตีห้าหกโมงแล้วนะครับ พี่เอ็มปลุกนะครับ
มีประสบการณ์นะครับ โอเคเนาะ
ครับ
บรรยากาศประมาณนี้นะครับเอาแอดชิดถืออะไรมานะ โอเคนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ